นี้ และเขาลงมาทำอะไรครับ ลงมาทำอะไรครับ เขาลงมาทำอะไรครับพี่ เขาลงมาทำการหลุด low low ไหน low ในด้านซ้ายนี้ โดยปกติทั่วไปการหลุด low แบบนี้เขาจะเด้งอยู่แล้ว ต้องบอกแบบนี้ แล้วเขาก็เด้งก่อนข่าวจริงๆ เขาก็เด้งก่อนข่าวขึ้นไป 300-400 จุดก่อนข่าวแล้วตั้งแต่แรก ก่อนข่าวแล้วตั้งแต่แรก เขาเด้งหลุดขึ้นไปแล้ว เท่ากับอะไรครับ โครงสร้างขาขึ้นที่มันไต่ราคาขึ้นมาเรื่อยๆ โดนทำลาย โครงสร้างขาขึ้นที่เขาไต่ราคายก low ยก high ยก low ยก high เขาโดนทำลาย เปรียบเนื่องกับการหลุด speed การหลุด trend line เส้นแบบนี้ผมจะเรียกว่า trend line เส้นใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้มุมกว้างๆแบบนี้ผมจะเรียกว่า trend line ถ้าตีเรียบไปกับเนี่ยผมจะเรียกว่า speed line นี่คือโดนทำลายไปที่เรียบร้อยคือหลุดออกมาแล้ว แล้วลงมาหลุดด้วย เหตุการณ์ถัดไปจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อหลุด low เกิดอาการคือ break high หลุด low ที่เหลือคือเด้งและ sell ฉะนั้นเขาก็ขึ้นมาเคลียร์ liquidity ทั้งซ้ายตรงนี้ทั้งหมด liquidity ตรงนี้ก็มีตรงนี้ทั้งหมดครับ แล้วเขาก็สู้ราคากัน พี่จะสังเกตได้ว่ามันขึ้นมา มันจะอยู่แบบแถวๆเนี่ย speed line นั่นแหละเนี่ยแถวๆ speed line เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นไปแบบปูดขึ้นไปแบบนั้นนะ มันจะขึ้นมาแถวๆโซนๆแถวๆนี้แหละ แถวๆนี้แหละ เราก็เลยสู้ที่เป็น sell เท่านั้นครับ มันคือโครงสร้างการกลับตัว หน้าตาการกลับตัว หรือถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกกัน หรือภาษาคนอื่นที่เขามองกันง่ายๆ เขาเรียกว่า QM รู้จัก QM ไหมครับ แต่ผมจะเปลี่ยนคำให้มันเป็นว่ากลับตัว กลับตัว แต่การกลับตัวมันก็ต้องมีนัยยะในการกลับตัว ไม่ใช่กลับดื้อๆทื่อๆ ฉะนั้นมันคือสิ่งเดียวกัน แต่รูปแบบการนำเสนอไม่เหมือนกันเท่านั้น และมองภาพให้ออกแบบกว้างๆ มันก็จะเห็นไปหน้าเหล่านี้ หลังจากนี้เขาอาจจะเด้งดึง เด้ง ดึง เด้ง ในกรอบแบบนี้ ถามว่าเป็นเทรนไหม มันยังอยู่ใน speed line ชุดแบบนี้ ถือว่าเป็นการเทรนขาลงนะครับ เขาอาจจะลงมายืนหัวแบบนี้ก็ได้ ลงมายืนที่ low เด้งมา low เด้งลง low เด้งลงมา low แบบนี้ก็ได้ โอเคไหมครับ ตอนนี้ก็จะมองภาพ เป็นภาพนี้ เคลียร์ไหมครับ นี่คือผมถึงมองภาพเป็นภาพ sell จึงมองภาพเป็นภาพ sell โอ้โห พี่เฟิร์ส ในห้อง VIP พักนี้สายตาไม่ค่อยจะดีเลยโดนแสงสีฟ้าทุกวันเลย ต้องไปติดฟิล์มนะครับ ต้องไปติดฟิล์มนะครับฟิล์มกันแสงสีฟ้านะครับ <laughs> โอเคนะครับพี่ๆ เราถึง sell กันและหลังจากนี้ อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงจะจบละ และถ้าชุดนี้เด้งไปแล้ว แล้วถ้าชุดนี้เด้งไปแล้ว และสุดท้ายหลุดโลตัวอีกรอบหนึ่ง แปลว่าอะไรครับ ถ้าเด้งไปแล้วแล้วหลุดโลตัวเองอีกรอบหนึ่งแปลว่าอะไรครับ confirm การลงครับ confirm การลงแล้ว โอเคไหมครับ ฉะนั้นหลังจากนี้การ buy จ้องจำเป็นต้องมีนัยยะเท่านั้น พี่ๆครับฟังในไลฟ์ผมนะ การ buy ต้อง buy เป็นนัยยะเท่านั้น มี demand มี money zone มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีนัยยะ โอเคไหมครับ แต่ถ้าการ sell ตอนนี้ทิ้งร่องรอยอะไรให้ เราก็มาดูณปัจจุบันนี้ ถ้าเป็น H1 อ่ะก็มีตรงนี้แค่นี้ ชุดนี้ อันนี้15นาทีด้วยนี่หว่า นี่15นาทีไม่ได้30นาที15นาทีมีตรงนี้5นาทีอ่ะมีเม็ดนี้ถ้าหลุดลงไปนะ ไม่รู้ว่าจะกลับขึ้นมาแบบไหน ไม่รู้ว่าจะลงลึกแบบไหนไม่รู้เลย อย่างเดียวคือไม่รู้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  นะครับก็เดี๋ยวค่อยทำแผนส่งเข้าไป นะรอให้กราฟมันบอกก่อน จบข่าวครับวันนี้ 3 ทุ่ม 11 นาทีกับกำไร 2,000 จุด กับกำไร 2,000 จุด 1,800 จุดอ่ะ 1,800 จุดผิด 1,800 จุด บวกขาบาย บวกขา buy 1,800ช่วยกดเครื่องเลขหน่อยพี่ 1,800 บวกขา buy 700บวกขา sell บวกขา sell 1,300 1,800 1,300 700 1,800 1,300 700เดี๋ยวก่อนหัก SL ก่อน หัก SL ไปนิดนึงหัก SL ก่อนหัก SL เดี๋ยวเขาขอว่าขิงเกิน ดูสิ ใครไม่เรียนดูสิ อยากได้แบบนี้มาเรียนเถอะ ไม่ได้อยากได้ตังค์หรอก 14,000 อ่ะไม่ได้อยากได้ตังค์ พอแตก 5,000 ผมเปิดเพลงเศร้าดีไหมครับ ไปอยู่ช่องไหนมาครับคำถามคือไปอยู่ช่องไหนมาครับ ช่องนี้เขาบวกรวมกัน 3,800 จุดพี่ไปอยู่ช่องไหนมาครับ เปลี่ยนที่สิงสถิตได้แล้ว เปลี่ยนแนวความคิดครับเปลี่ยนวิธีการเทรดครับ เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง คิดแบบเดิมทำแบบเดิม เติมเงินเข้าไปสุดท้ายกลับมาหลอบเดิมผมเคยทำมาแล้วครับ ผมเคยทำมาแล้ว ต้องเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนคนรอบข้างเปลี่ยนแนวความคิดเปลี่ยนการเทรดเปลี่ยนหน้าเทรด เพราะถ้ายังเทรดเหมือนเดิมผลลัพธ์มันต้องเหมือนเดิมเพราะถ้ายังคิดเหมือนเดิมผลลัพธ์ต้องเดิมถ้ายังคันมือเหมือนเดิมทุกอย่างจะเหมือนเดิม โอเคไหมครับ ผมบอกพี่แล้วว่าโอกาสชุดนี้สวยมากนะครับโอกาสทีนี้คือเขาเรียกว่าจังหวะ2ผมคงไม่ปิดทั้งหมดหรอกครับ แบบนี้เขาเรียกว่าจังหวะ2ครับ จังหวะ1คือ จังหวะที่เมื่อวาน จังหวะ1คือจังหวะเมื่อวานนี่คือจังหวะ1นะครับนี่คือจังหวะ1นะครับเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ นี่คือจังหวะที่1นี่คือจังหวะ2ครับ แล้วมันจะไม่ขึ้นไปแล้ว ถ้ารอบนี้ลงมันจะไม่ขึ้นไปแล้ว ถ้ารอบนี้ลงมันจะไม่ขึ้นไปแล้ว โอเคอันนี้คือจังหวะที่สวยที่สุดแล้วครับ นี่คือจังหวะที่สวยที่สุดแล้ว นะครับ โอเคไหมครับ สำหรับวันนี้ไปถอนเงินทุกคนนะครับพี่ๆไปถอนด้วย นะครับใครที่ได้ค่าเรียนแล้วได้กำไรแล้วและได้ค่าเรียนก็ไปลงเรียนให้เรียบร้อย หน้าที่ผม คือใครอยากเรียนมาเทรดด้วยกันเอาตังค์ได้กำไรไปเรียน ได้กำไรไปเรียนไปเรียนเสร็จ ไปยืนด้วยขาตัวเองโอ้โหแม่งดีสุดๆดีสุดๆไม่มีครับไม่มีอะไรแล้วครับช่วงตีหนึ่งโค้ดไม่เล่นครับเล่นอะไรครับตีหนึ่งมีอะไรให้เล่นครับพี่ มีตีหนึ่งมีอะไรให้เล่นครับ ช่วยหน่อยครับใช้เงินไม่หมด <laughs> ไม่ได้เทรดครับเมื่อวานไม่ได้เทรดครับอ๋อตีหนึ่งวันนึกว่าตีหนึ่งวันนี้มีอะไรให้เล่น น่าจะ ไปปลายอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะวันจันทร์พอดีวันจันทร์หน้าครับวันจันทร์หน้าเดี๋ยวผมเปิดห้องให้เข้าห้องแล้ว นะครับ อยากเรียนก็เรียนครับรีบลงครับ รีบลง ไปแล้วนะผมไปแล้วนะใครอยากมีอะไรก็ทักหาน้องบนหัวผมแล้วกันนะครับ มีอะไรก็ทักหาน้องบนหัวผมนะครับน้องแอดมินเขาก็คอยแนะนำคอยดูแลให้ วันนี้ห้อง VIP บวกแบบบวกเช้าบวกเย็นโอ้ยบวกดึกอีก 2-3 ทุ่มบวกอีกโอ้ชีวิตมีความสุขจริงๆนะมีความสุขจริงๆก็ลุ้นเอาครับที่เหลือนะ ระยะก็ค่อนข้างไกลโขแล้ว ระยะได้อยู่ 1,800 จุดนะครับ 1,800 จุด มองเด้งเซลล์เป็นหลักนะครับ มองเด้งเซลล์เป็นหลักนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆวันนี้เป็นวันที่ดี มากๆและมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ